แล้วคายฝั่งเขาเรียบเรียบร้อยครับผมแล้วเราลอยครับผมแล้วแหวนอำนาจนะครับทำงานพร้อมด้วยแหวนคืนชีพทำงานต่อเนื่องเลยนะครับกูโดนเอ้าแหวนอำนาจทำงานอยู่แล้วแหวนคืนชีพทำงานด้วยเรียบร้อย Wisdom Top Up บริการเติมเกมถูกกว่าเติมเองเติมได้ทุกแพ็คไม่ต้องรอคิวนานร้านนี้ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับสามารถทำรายการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงร้านนี้ปลอดภัยสะดวกแน่นอนครับผมสำหรับคนที่เล่น Seven Knights Rebirth นะครับตอนนี้มีแพ็คราคาถูกฉลองครึ่งปีนะครับของ เจ็ดเค เพื่อนๆก็สามารถไปเติมกันได้นะครับซึ่งราคาเหมาเนี่ยเหมาทั้งหมดนะครับเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับก็ยังไงก็ลองไปเติมกันได้นะครับโอเคครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่ผ่านทางเข้ามานะครับวันนี้ก็อยู่เกม เจ็ดเค นะครับซึ่งแน่นอนครับผมเพื่อนๆก็คงจะเห็นในไฮไลท์แล้วใช่ไหมว่าเราเนี่ยจะมานะผมทดสอบนะหรือว่ารีวิวนะครับแหวนนะครับแหวนทองนะครับที่มีออฟรองนะครับเป็นแหวนทองเหมือนกันนะครับซึ่งทำให้เพื่อนๆเนี่ยเหมือนใส่แหวนสองวงในตัวเดียวกันนะก็นะครับผมนะนี่ก็จะเป็นแหวนนะครับในส่วนของแหวนคืนชีพนะครับแล้วก็ออฟเนี่ยจะเป็นในส่วนของแหวนอำนาจนะครับก็คือได้โล่นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งวิธีการทำงานของมันนะครับก็คือตัวแหวนอำนาจเนี่ยจะทำงานก่อนแล้วก็ตามด้วยนะครับในส่วนของแหวนคืนชีพนั่นเองนะครับซึ่งถามว่ามีประโยชน์ไหมมันต่างกันมากและมันมีประโยชน์มากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเรามาแนะนำวิธีการหาหรือว่าการใส่ออฟแบบนี้ก่อนนะครับเผื่อบางคนอาจจะไม่รู้นะวิธีการหานะครับง่ายมากนะครับมันมีอยู่สองวิธีใหญ่ๆนะครับก็คือการเสริมนั่นเองนะครับเราสามารถนะครับใช้แหวนนะครับในการที่จะเสริมพลังนะครับแล้วก็เสริมออฟตายตัวกับเสริมออฟแบบสุ่มถ้าเสริมออฟตายตัวเนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาแหวนอีกวงเนี่ยไปใส่ได้เลยนะครับมันก็จะสามารถทำได้นะครับเอ้าตรงมานี่ อ่ะมันสามารถที่จะเอาแหวนอีกวงเนี่ยมาใส่ได้เลยนะครับก็คือออฟตายตัวใช่ไหมแล้วก็ใส่แหวนไปนะครับมันก็จะมีโอกาสในการติดอยู่แต่ว่าอันเนี้ยมันก็จะเปลืองหน่อยๆใช่ไหมแล้วมันก็จะอาจมีโอกาสไม่สำเร็จนะครับแต่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะสุ่มได้นั่นเองนะครับก็คือเสริมพลังออปชั่นสุ่มนั่นเองนะครับเราสามารถนะครับหาแหวนนะครับที่เป็นแหวนที่เรา drop นะครับหรือไม่ใช้นะครับแต่ละดาวเนาะเราสามารถใส่ไปได้นะครับแล้วมันจะมอบ option แบบสุ่มให้ซึ่งข้อมูลอัตรานะครับก็ตามนี้เลยนะครับมันมีความอัตราเป็นไปได้ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ สามสามสองเก้า นะซึ่งถ้าเพื่อนๆโชคดีเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้ออฟนะครับที่เป็นแหวนทองนะครับและถ้าเพื่อนๆได้ออฟแหวนทองเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอามาแยกเป็นแหวนทองได้ด้วยนะซึ่งก็ลองไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือวิธีการหามันมานะครับแบบรวบรัดเลยนะครับโอเคอ่ะแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับในส่วนของ PVP กันบ้างนะครับผมก็จะมารีวิวให้ดูนะซึ่งจริงๆผมว่ามันมันดีนะและถ้าเพื่อนๆมีแหวนหกดาวแล้วมีออฟพวกนี้ใส่เข้าไปอีกเนี่ยลองคิดดูดิสภาพมันจะขนาดไหนใช่ปะเอออ่ะโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูในการทดสอบ PVP เลยครับผมว่าจะมันขนาดไหนนะครับแล้วก็ว่าจะช่วยชีวิตเพื่อนใน PVP ได้ดีแค่ไหนนะครับไปดูเลยครับผมไปไปโอเคครับผมเริ่มตาแรกนะครับเราก็มาเจอกับในส่วนของทีมค่ายเหมือนกันนะก็แน่นอนครับผมตามด้วยเอลิเซียตัวใหม่เราเปิดไปด้วยพายุโอเค <laughs> อย่างน้อยก็สกัดกั้นนะครับผมนะ damage ของคายไม่ได้นะครับแล้วเอเซียยิงขึ้นมาเรียบร้อยเขาโดนกูก็โดนด้วยสินะแม่ แล้วดับศูนย์ไปก่อนเลยส่วนสำคัญเรียบร้อยติดเกือบหมดแล้วล้างทันทีด้วยอื้อหือ สุดยอดแล้วเขาดับศูนย์เรากลับมาเรียบร้อยครับผมติดหมดเหมือนกันแถวหน้านะแต่คายเรายังแบะได้อยู่ <laughs> เราแช่เห็นกลับไปหนึ่งทีอืม เมื่อไหร่คายผมจะได้ออก skill เนี่ยแปะไปหนึ่งแล้วโคมาเรียบร้อย ได้ล้างไปหนึ่งทีนะก็ยังดีวะอย่างน้อยคายได้เล่นขอ skill คายหน่อยละกันเอเวเรียบอกยังก่อนขอ stun นิดนึงแต่ว่าไม่ติดใครเลยชิบหายละแล้วโคเขาเบิ้ลระเบิดมาเรียบร้อยครับผมจูริตายไปนะตามด้วยเมื่อไหร่คายกูจะได้เล่นเนี่ย <laughs> เออตีธรรมดาก็ดีเออจูริไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องออก skill ได้แล้วซาด <laughs> มึงช่วยให้คายกูได้เล่นบ้างดิ โอ้โห แล้วคายฝั่งเขาเรียบเรียบร้อยครับผมแล้วเราเรียบร้อยครับผมแล้วแหวนอำนาจนะครับทำงานพร้อมด้วยแหวนคืนชีพทำงานต่อเนื่องเลยนะครับโอ้โห ถ้าไม่มีแหวนชุบที่มีออฟของแหวนอำนาจนี้ก็คงตายไปแล้วนะเนี่ยโอ้โหสุดท้ายเราได้สวนกลับนะครับโอ้โหอ่ะ ชนะแบบโอ้ชนะแบบเพราะแหวนแท้ๆ <laughs> ครึ่งแรกนี่คือไม่ได้เล่นเลยนะทีมคายเราเนี่ย โอ้โอ้ฟื้นฟื้นไหวจริง อ่ะ อันนี้ก็ชนะไปนะครับนะแหวนช่วยชีวิต
คราวนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
แล้วทีมต่อไปที่เราเจอนะครับเจอกับนะครับในคายเอลิเซียนะครับแล้วก็ไทโอนะครับเราเปิดด้วย skill รถกูทาไปแน่นอนไม่ติดทั้งทีมนะครับสุดยอดไปเลยวาเลซ่ามึงไม่มีเป้า <laughs> แล้วดูฝั่งเขาเรียบร้อยคายกูไม่ต้องเล่นอีกแล้วนะทุกรอบเลยแล้วเจอทับศูนย์ไปปึ๊บเข้าให้ โอ้โหทับศูนย์ใครติดก็ติดนะครับแต่ไม่ติดเข้าลานะครับแล้วฟื้นมามันล้างให้หมดถ้วนนะแล้วโคเขาซัดมาหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมจูรี่ผมไปสวรรค์เรียบร้อยนะเอมิเลียก็ไปสวรรค์นะครับแต่ชุบมาได้แล้วสร้างเกาะให้กับคาละแล้วก็วาริซ่าตามด้วยตัดเลือดไปเรียบร้อยครับผมตัดเลือดคาละเพื่อ <laughs> มันมีเด็ดเดี่ยวอยู่มันเลือดหนึ่งให้ไปตัดเลือดมันเพื่ออะไรวะอ่ะคาละเราตายเรียบร้อยผมแล้วเพิ่มเลือดให้คายครับเอมิเลียนิดนึงนะแล้ว skill มีเยอะแยะแน่นอนครับผมคาละไม่พลาดแน่นอนที่จะออก skill <laughs> มี skill เกือบทุกตัวละครนะออกคาละล่างสุดยอดไปเลยนะแล้วคายเขาซัดมาเรียบร้อยผมแหวนอำนาจเราทำงานนะครับแล้วเราพอได้ตีไปบ้างนะเรียบร้อยยังโอเคอยู่แล้ว skill คายต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้นะหลุมศพแห่งโซ่เรียบร้อยครับผมนะ เรายังมีวอยชิลอยู่หนึ่งอันเขาก็เหมือนกันนะครับดูว่าเขาจะออก skill อะไรเขามีไทโออยู่นะแล้วออก skill ของเอลิเซียมาเรียบร้อย อ้าวชิลเราหายไปแล้วคาอุละแช่แข็งไปจะติดสักตัวไหมติดติดติดตัวที่ไม่น่าติด <laughs> แล้วอืมคายกูโดนเอ้าแหวนอำนาจทำงานอยู่แล้วแหวนคืนชีพทำงานด้วยเรียบร้อย โอ้มันไม่ได้ช่วยเลยนะเมื่อกี้โอ้โหแม่งเอ้ย โอเคครับผมตาสุดท้ายนะครับแน่นอนว่าเราเจอกับทีมค่ายแน่นอนนะแล้วเราได้เปิดก่อนไปคาอูระแช่แข็งไปก่อนปุ๊บเรียบร้อยครับผมติดได้สวยอยู่นะแล้วฝั่งเขาเปิดด้วยในส่วนของทับศูนย์มาตุ้มติดทุกตัวสุดยอดไปเลย <laughs> แย่แล้วเราดับศูนย์กลับไปบ้างเรียบร้อยครับผมติดทุกตัวเหมือนกันนะยังได้อยู่นะครับแล้วคายเขาซัดมาเรียบร้อยจูรี่ไม่ได้เกิดแล้ว <laughs> แต่คายนิโร่เต็มเปี่ยมแล้วคายเราซัดไปเหมือนกันดับศูนย์กลับไปครับผมนะ แล้วฝั่งตรงข้ามนิ่งไปเลยคายเราแปะไปหนึ่งทียังได้อยู่นะเขารับฟื้นมาแล้วล้างให้ฝั่งตรงข้ามนะครับเราไอบีเดฟื้นมาแล้วเสกเกาะให้คายฝั่งเขาตีมายังได้อยู่คายเกาะเราแน่นเปี้ยคือฝั่งเราเนี่ยเลือด เอช พี ไม่มีแล้วนะ <laughs> มีแต่หลอดเลือดเกาะนะครับไม่มีแล้วเลือดนะโอ้โหแล้วคายเราเลือดเหลือหนึ่งคาอูระตีมาปุ๊บ เรียบร้อยผมแหวนคืนชีพทำงานนะแปลว่าแหวนในส่วนของอำนาจเนี่ยทำงานไปแล้วนะแล้วคายออก skill สวยมากเรียบร้อยครับผมจบ turn คาอูระเหลือสองแต้มแต่เราปาดมายังยังยังอีกยังอีก ยังไม่จบอีกคาอูระแปะ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆอยากลองเสี่ยงดวงในการสุ่มออฟแหวนให้ตึงๆเนี่ยก็ลองไปสุ่มได้นะครับก็เล่นสนุกขึ้นมากนะครับโอเคครับผมยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะยังไงก็เล่นเกมให้สนุกนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับหรือว่าในไลฟ์หน้านะครับโอเคผมเจอกันครับผมขอบคุณครับ